เอ้ยเป็นวายสวยเลยช็อตเนี้ยอยู่ที่คูณ15ด้วยแตกดิรออะไรอะครับผมโอ้โห
มาแล้วครับ
13,000 ผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับไอ้ลามเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกม Apollo นั่นเองนะครับผมคือเกมเก่านะครับผมเก่าแต่เก่านะฮะมาเล่ากันใหม่นะครับผมมาครับผมเปิดมาฮะไปเปิดเทอร์โบไป bet 10 บาทดีกว่า ว้าวไปJ เข้ามาก็สวยงามฮะ ได้มา32ครับผมมาแล้วยังไงต่อโอ้โห ขอเฮ้ยอวยพรของวายโอ้โห มาดิสวยงามฮะวายมา2แถวจังหวะนี้โอ้ได้รถมากับเคแล้วหายมาอีกครับผมสวยงามฮะแล้วไหลต่อเปล่าแม่นึกว่าไหล แม่เผื่อได้อวยพรของวายต่อนะครับผมแม่เล่น bet สูงหน่อยดีกว่าแล้วกันQ เข้ามาครับผมสวยงามฮะแล้ว J มาไหมเจไม่มาโอ้ยยาวไปถึงแผงหลังนะครับผม แล้วยังไงต่อ หายไปต่อครับผมแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ อวยพรของวายมาอีกแล้วนะฮะโอ้ยวาย3แถวครับผมรอบนี้ มาดิฮะ สวยงามลำหล่อมฮะ93 บาทครับผมโอ้โหขยับ bet เลยครับผมจังหวะนี้แหละแม่ให้คำอวยพรของวายมาสักขนาดนี้ ยิ้มดีครับผมรออะไร A มา A ไม่ลง Q มาครับผมกับไอหมวกไออะไรไม่รู้ว่าหมวกเยซูครับผม เนี่ยอะไปต่อครับผมเอ้าอวยพรของวายมาอีกแล้ว อวยพรของวายมาบ่อยเกินแม่ อยากแจกอะดิโอ้โห196เสียดายอยากได้ตอนที่ bet สูงๆอะดิ นั่นมันจะมีให้เพราะว่าตอน bet สูงๆอะ A เข้ามาสวยงามหายมาหายไหมหายมาหายไป วายมาสวยงามครับผมสวยงามไอ้ดอกหญ้ามากับ7แล้วหายต่อครับผมโอเคลงมาต่อโอ้โห เคไม่ลงได้ Q มาก็โอเคอยู่นะครับผม ไปกันต่อครับ bet 50ครับผม Q เข้ามาสวยงามฮะจังหวะนี้แล้วยังไงมาไหมโอ้โห ไปครับผม bet 100เลยโอ้โห อวยพรของวายมาตอน bet 100พอดีสวยงามเลยอย่างเงี้ยมาดิฮะ160เข้าไปครับผมสวยงามฮะเดี๋ยว10เข้าไปต่อครับผมสวยฮะไหลจังหวะ bet 100ครับผม ไปกันต่อครับผมJ เข้ามาครับผมแล้วยังไงต่อ Q เข้ามาไหม Q ไม่เข้านะฮะแต่ได้ A เข้ามาโอเคได้อยู่ครับผม มาได้ J เข้ามาต่อครับผมแล้วยังไงต่อจังหวะนี้ Y มาฮะได้เป็น10มาเปลี่ยนเป็น Y อีกครับผมมาได้เป็น Q เข้ามากับ A เข้าไปอีกโอ้โหคูณ4ไปแล้วฮะ240ครับผมมาอีกหน่อย สาดแตะคูณ5แล้วนะโอ้โหเสียดายจริงๆมาต่อครับ J มา สวยครับผม J มาฮะเป็น Y มาครับผม แล้วยังไงต่อ มาอีกไหม นึกว่าจะมาต่ออีกหน่อยนะฮะ Q เข้าไปครับผมโอ้โหยาวไปถึงข้างหลังเลยฮะ แล้วยังไงต่อ นึกว่าจะมีต่ออีกหน่อยนะครับผมมา J เข้ามาครับผมสวยงามฮะ เดี๋ยวยังไง มาครับผม Q กับหมวกโอ้โห Y มาเต็มกระดานเลย J มาตัวเดียวพอ J โอ้โหเสียดาย Y ว่ะ scatter กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับผมโอ้โห scatter กี่ตัววะโอ้โห8ตัว เต็มกระดานไปดิครับผมโอ้โห20หมุนครับผมเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอฮะแม่ scatter เข้ามาขนาดนี้ก็ต้องแตกแล้วมั้งเนี่ยไม่เขา free bet 100ต่างหากเต็มหน้าจอ ไปกันต่อครับผมว้าวไป ยังไงโอ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมา A มาครับผมสวยงามยังไงยังไงดอกหญ้ามาโอ้โหดอกหญ้าไม่มา ไปครับผมที่14หมุนฮะ หายมาครับผม ยังไงต่อยังไงต่อมาไหมโอ้ยคำอวยพรของวายมาหน่อยเอ้ยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เดี๋ยวยังไงต่อมาอีกไหมมาอีกไหมอีกที่13หมุนแล้วนะครับผมมา แล้วยังไง12หมุนสุดท้ายครับผม โอเค ได้ว่าพินดีดนะฮะแล้วได้ Q เข้าไปต่อครับผมสวยงามฮะยังไงเป็น Y มาครับผมได้เป็นไหต่อครับผม ยังไงต่อไหมาอีก1,800ครับผมสวยงามแล้วยังไงได้ A เข้าไปอีก720ครับผม คูณ12ไปแล้วสวยงามแตกไปอีกครับผมไม้นี้แหม2,760นะฮะโอ้จะแตกทีใจแทบจะขาดครับผม หายมา แล้วมาต่อมา Q มา ได้อยู่ได้ Q เป็น Y มาครับผม แล้วไหลเป็นอะไรเอ่ยได้ K โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมวกอันนี้โอ้โห เอ้ยเป็น Y สวยเลยช็อตเนี้ยอยู่ที่คูณ15ด้วยแตกดิรออะไรอะครับผมโอ้โห13,000ตัวแพงซะด้วยนะครับผมสวยงามๆนะหลอมๆไปพัน 14,000ครับผมโอ้โห ไปกันต่อหาอยู่ที่10หมุนครับผมไป มา มาหน่อยมาหน่อยมา เอาว้าวไปโอ้โหว้าวอีกแล้ว มา Q เข้ามาสวยงามฮะ แล้วยังไงต่อมาอีกไหมเฮ้ย Y มาโอเคได้อยู่ถือว่าได้ไหลได้ไหลรถม้าเนี่ยรถม้าเอ้ย K มาเป็น Y ต่อได้เป็น Q ครับผมจังหวะนี้ ยังไงเอาได้พินดิกกับ Q มาสวยงามฮะ A A โอ้โห ไปกันต่อฮะอีกที่3หมุนครับผม อ่ะมา J เข้ามาครับผมสวยงาม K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  มาครับผมสวยฮะเป็น Y มาครับผม แล้วได้เป็น A เข้าไปต่อครับผมจังหวะนี้แหละเปลี่ยนเป็น Y มาฮะ เดี๋ยวยังไงต่อโอ้โห ไปครับผมอยู่ที่2หมุนสุดท้ายฮะ โอ้โหหมดแล้วนะครับผม อย่างน้อยก็ได้มาตั้ง 20,000 นะครับผมแม่กำไรเน้นๆนะช็อตนี้ โอ้โห พอแล้วดีกว่าครับจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ไอ้หลามต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ใครสนใจเล่นเกมนะฮะหลามทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะฮะยังไงก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ